เจเดน วันนี้มีคดีระเบิดที่ฟูชิบารินะ เราต้องรีบไป เสียงเชอรี่เพื่อนร่วมงานของผมดังขึ้น ทำให้ผมรีบวางงานที่กำลังทำอยู่โดยเร็ว ผมทำงานเป็นตำรวจแผนกสืบสวนคดีพิเศษครับ หน้าที่ก็คือไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ หาหลักฐานต่างๆในคดี เพื่อที่จะหาข้อสรุปและปิดคดีนั้นได้ ซึ่งผมต้องทำงานควบคู่ไปกับหน่วยงานอื่นๆมากมายเลยครับ ทั้งทางสำนักงานอัยการและสถาบันนิติเวชแห่งชาติ ผมทำงานที่นี่มาสี่ปีแล้วครับ เชอรี่บอกว่าผมเป็นขวัญใจสาวๆของสถานี ตอนแรกก็เขินนิดหน่อยครับ แต่พอรู้ว่าสาวๆที่เชอรี่พูดถึงคือสาววัยสี่สิบกว่าๆ ผมก็หายเขินไปโดยปริยาย ผมกับเชอรี่ก็มาที่เกิดเหตุ เป็นลานจอดรถหน้าร้านอาหารดังแห่งหนึ่ง ผู้ตายคือคุณคาร่า หญิงวัยสามสิบสองปี เธอลงจากรถเพื่อเข้ามาในร้านหาว่าที่สามีของเธอที่ชื่อว่าคุณแดน ทั้งสองจะเข้าพิธีแต่งงานกันวันพรุ่งนี้ แต่น่าเศร้าที่เกิดเหตุนี้ขึ้นมาก่อน หยุดอยู่ตรงนั้น อย่าขยับ คุณกำลังจะทำลายหลักฐานที่เกิดเหตุอยู่ เสียงของชายคนหนึ่งดังขึ้น ในตอนที่ผมกำลังจะก้าวเข้าไปตรงจุดเกิดเหตุครับ เขาเป็นผู้ชายตัวสูงและใหญ่มาก อยู่ในชุดสีขาวของสถาบันนิติเวช หน้าตาเขาดูหล่อเข้มๆครับ แต่ดูจะน่ากลัวซะมากกว่า ผมอยู่ตั้งไกลนะครับ มันจะไปทำลายที่เกิดเหตุได้ยังไง ผมบอกไปกับเขาครับ ถ้าคุณจะมาแถวนี้ คุณต้องสวมถุงพลาสติกรองรองเท้าคุณอีกชั้นด้วย ไม่งั้นคุณอาจทำลายรอยเท้าของฆาตกรก็ได้ ขอโทษครับ ผมไม่ทันคิดถึงตรงจุดนี้ ผมทำหน้าสำนึกผิด ที่เขาพูดมามันก็จริงครับ ผมมันไม่รอบคอบเอง จากนั้นผมก็ขอตัวไปสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ และคุณแดนว่าที่สามีของเธอ เขาคือโจชัว เป็นหมอชันสูตรที่เพิ่งกลับมาจากการไปช่วยงานหน่วย โอ ซี เอ็น ของนานาชาติมานะครับ สมัยก่อนเขาทำงานอยู่ที่สถาบันนิติเวชแห่งชาติ เป็นดาวเด่นของที่นั่นเลยครับ เขาทำการชันสูตรได้เยี่ยมยอดที่สุดของสถาบันนิติเวชแห่งชาติ เพราะแบบนั้นเขาเลยเข้มงวดกับทุกอย่าง จอห์น ผู้ช่วยของผมพูดขึ้น ตอนที่เรากำลังสอบถามจากผู้เห็นเหตุการณ์ จอห์นเขาทำงานที่หน่วยเรามาสิบปีแล้วครับ เขาจึงรู้เรื่องราวของหมอคนนั้นเป็นอย่างดี เห็นดังนั้น ผมยิ่งรู้สึกชอบใจครับ ผมทำงานกับคนเก่ง มันทำให้ผมรู้อะไรในสิ่งที่ไม่รู้มากขึ้น ผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าเมื่อประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที คุณคาร่าได้ขับรถมาจอดที่ลานจอดรถของร้าน แต่เธอก็ไม่ลงจากรถสักที จนในที่สุดรถก็เกิดระเบิดขึ้น ดีที่ตรงนั้นไม่มีลูกค้าท่านอื่นอยู่แถวนั้น จึงไม่มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ มีแค่รถหนึ่งคันที่เสียหายเล็กน้อย เพราะคุณคาร่าจอดรถค่อนข้างห่างจากรถคันอื่นพอสมควร แล้ววันนี้คุณมาทำที่นี่อะไรที่นี่หรอครับคุณแดน ทำไมภรรยาของคุณถึงเพิ่งมาหาคุณได้ล่ะครับ ผมถามคุณแดนว่าที่สามีของผู้ตายในเรื่องที่ผมกำลังสงสัยที่สุดออกไป คือวันพรุ่งนี้เป็นวันแต่งงานของเรา คาร่าเธอจะไปทำสปาขัดตัวที่ร้านประจำนะครับ แล้วถึงจะมารับผมที่นี่ เพราะระหว่างรอเธอทำสปา ผมหิวจึงบอกเธอว่า แวะมาส่งผมที่ร้านนี้ก่อน เมื่อเธอเสร็จก็ให้มาหาที่ร้านนี้นะครับ แดนบอกกับผม ซึ่งดูท่าทางของเขาแล้วน่าจะเป็นเรื่องจริงครับ เพราะสายตาเขามันบอกผมแบบนั้น แต่ผมกลับรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนี่สิครับ หลังจากที่หน่วยนิติเวชเก็บหลักฐานต่างๆเรียบร้อย พวกเราก็ไปที่สถาบันนิติเวชแห่งชาติต่อ เพื่อไปดูการชันสูตรศพคุณคาร่า โชคดีมากที่ศพของเธอไม่เสียหายจากแรงระเบิด ทำให้ยังสามารถหาร่องรอยได้อยู่ โดยเริ่มแรกโจชัวก็ทำการสำรวจรอบๆร่างศพว่ามีจุดไหนที่ผิดปกติไปบ้าง แขนขวาหัก แขนซ้ายมีรอยข่วน คาดว่าเป็นเศษกระจก โจชัวบอกร่องรอยที่เขาพบ แล้วให้ผู้ช่วยของเขาจดลงไปในบันทึก ข้างหลังไหม้เป็นระดับหนึ่ง ไม่แรงมาก อ้อเจส ส่งคนไปดูหน่อยว่าพบของอะไรที่สามารถกันแรงกระแทกหรือกันไฟได้บ้าง พอตรวจดูภายนอกหมด เขาก็เริ่มทำการผ่าไปดูภายใน แต่สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจและตกใจที่สุดคือ เขาดมสิ่งต่างๆของศพ เขาตัดกระเพาะอาหาร แล้วทำการดม อี ผมไม่ไหวแล้วล่ะครับ รออ่านรายงานการชันสูตรที่เขาจะส่งมาให้เลยแล้วกัน จากนั้นผมก็ออกจากห้องชันสูตรไปหาอะไรร้อนๆดื่มแก้มวนท้องหน่อยครับ ผมไม่เคยเห็นการชันสูตรอย่างนี้มาก่อนเลยตั้งแต่เป็นตำรวจเพราะแบบนี้ละมั้งทำให้เขาเป็นแพทย์นิติเวชชื่อดังที่ทำการชันสูตรได้เยี่ยมยอดที่สุดของสถาบันนิติเวช ผมชันสูตรเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมส่งของในกระเพาะอาหารไปให้ฝ่ายตรวจสอบสารพิษตรวจอยู่ วันพรุ่งนี้ผลตรวจออกเราคงได้รู้กันว่าคุณคาร่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร โจชัวบอกกับผมหลังจากที่เขาออกจากห้องชันสูตรและเดินมาหาผมที่รออยู่ห้องรับแขก เอิมคุณเจเดน ผมอยากไปเก็บหลักฐานสปาที่คุณคาร่าไปมาก่อนที่จะเกิดเหตุหน่อย ฝากขอให้คุณทำเรื่องให้ด้วยนะครับ เขาบอกมาแบบนี้แสดงว่าเขาเจออะไรน่าสงสัยแน่ๆเลย ผมชักตื่นเต้นขึ้นมาแล้วสิ ได้ครับ เดี๋ยวทำเรื่องขอหมายค้นให้เองครับ แล้วตอนนี้คุณเลิกงานหรือยังครับ อ๋อ เลิกแล้วครับ คุณมีอะไรหรือเปล่า พอดี จอห์นผู้ช่วยผมเขากลับไปแล้วน่ะ ผมไม่มีเพื่อนไปกินข้าวด้วย เลยอยากชวนคุณไปกินข้าวด้วยกัน แล้วผมก็มีเรื่องอยากถามคุณด้วย จริงๆผมไม่มีอะไรถามเขาหรอกครับ แต่พูดแบบนั้นไปก่อน เดี๋ยวเขาไม่ไปกับผม อืม แบบนั้นก็ได้ครับ งั้นคุณรอผมสักครู่นะ ผมขอไปเก็บของก่อน จากนั้นเขาเดินเข้าไปห้องทำงานของเขา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที ร้านอาหารอิตาเลียนชื่อดัง คุณคิดว่าสามีคุณคาร่ามีส่วนรู้เห็นกับการตายของเธอไหมครับ ผมถามโจชัว หลังจากที่เราสั่งอาหารและนั่งกินกันไปสักพัก ระหว่างนั้นเราก็คุยทำความรู้จักกันมากขึ้น เราคุยกันถูกคอมากครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราคุยกันมักคุยเกี่ยวกับเรื่องงานที่เขาเคยทำมา เขาเป็นคนที่เวลางานจริงจังมาก แต่นอกเวลางานเขาก็มีมุมตลกๆบ้างนะครับ ผมไม่อยากเอาการคาดเดาของมาตอบคุณหรอก แต่ทุกการกระทำมักจะสร้างร่องรอยไว้เสมอ และจากที่ผมเป็นหมอนิติเวชมาเจ็ดปี ผมได้เรียนรู้ว่าศพไม่มีวันโกหกคุณแน่นอน โจชัวตอนที่พูดอะไรแบบนี้แล้วเท่ชะมัดเลยครับ ติ๊ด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  เสียงข้อความจากโทรศัพท์ของทั้งผมและโจชัวดังขึ้น เรียกความสนใจของพวกเรา เราจึงเปิดอ่านข้อความจากทีมตรวจพิสูจน์หลักฐาน ฉันเจออะไรบางอย่างจากสิ่งที่เราเก็บมาจากที่เกิดเหตุ เหมือนจะเป็นเศษชิ้นส่วนของระเบิด ฉันจึงลองไปถอดลายนิ้วมือดู พวกคุณคงอยากรู้ว่าเป็นใคร รีบมาตอนนี้เลย นั่นทำให้เราทั้งสองรีบเช็คบิลและกลับไปที่สถาบันนิติเวช ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีสถาบันนิติเวช คุณคงไม่เชื่อเหมือนฉันแน่ๆถ้ารู้ว่าลายนิ้วมือนั้นเป็นของใคร ซอนจากทีมตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานพูดขึ้นหลังจากที่เรามากันพร้อมหน้าเธอเอาเอกสารผลตรวจมาให้เราดูและผมถึงกับช็อกเลยครับเพราะลายนิ้วมือนั่นเป็นของแดนว่าที่สามีของคาร่าที่เป็นผู้เสียชีวิต แล้วแดนทำแบบนั้นไปทำไมกัน พวกเขากำลังจะแต่งงานกันไม่ใช่หรือ ทำไมเรื่องราวกลับเป็นแบบนี้ไปได้ แต่ใจหนึ่งผมก็ยังมีความรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่เลยครับ แล้วทำไมคาร่าไม่ลงจากรถสักทีล่ะ จอห์นรีบไปขอหมายจับแดนมาด่วนเลยแล้วเราจะไปจับเขากัน ผมบอกจอห์นผู้ช่วยผม คืนนี้เราต้องจับเขามาให้ได้ วีวอวีวอ เสียงไซเรนรถตำรวจดังขึ้นตลอดทางการไปจับกุมแดน รถทุกคันที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ต่างหลีกทางให้กับเราจนเราขับไปถึงบ้านของแดนและล้อมกำลังเตรียมจับกุมเขา เมื่อเราไปถึงบ้าน บ้านทั้งหลังมืดมิดเหมือนไม่มีคนอยู่ เราสำรวจไปเรื่อยๆอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นผมก็สัมผัสได้ถึงไอเย็นที่มาโดนตัวของผม ทั้งๆที่ห้องนี้ปิดทุกอย่างหมด แม้แต่ลมยังไม่มีผ่าน ผมจึงค่อยๆสำรวจไปเรื่อยๆจนไปเจอกับโคมไฟอันหนึ่งรูปร่างแปลกตาจึงลูบๆคลำๆ และในที่สุด ตู้หนังสือตรงผนังก็แยกออกจากกันและเจอเข้ากับแดนที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องนี้ ผมจึงรีบเข้าไปจับกุมเขาอย่างไวและพาตัวไปที่สถานีตำรวจ แปดนาฬิกาสถานีตำรวจ ตอนนี้ผมกำลังนั่งฟังอัยการที่กำลังสอบปากคำแดนอยู่ครับ ห้องสอบปากคำเป็นห้องแคบๆมีที่กั้นระหว่างห้องสอบปากคำที่มีแค่อัยการกับผู้ต้องหาและห้องของคนเข้าไปฟังการสอบปากคำ เมื่อผมมองหน้าแดนหน้าตาของแดนเหมือนคนที่ยังไม่สำนึกผิดเท่าไหร่ ผมเสียใจแทนคาร่าจริงๆเธอไม่น่าโชคร้ายและมาเจอคนอย่างเขาเลย ตอนนี้เรามีหลักฐานว่าคุณคือคนวางระเบิดแล้วจากลายนิ้วมือที่ได้จากชิ้นส่วนของระเบิดตอบฉันมาตามความจริงเถอะ ว่าคุณทำจริงๆและคุณทำอย่างนี้ไปทำไม ฮึมฮึมฮึมใช่ผมทำจริงๆ ผมเป็นคนวางระเบิดรถคันนั้นเอง เหตุผลก็คือ เพราะเธอนั่นแหละ ผู้หญิงคนนั้นเธอหลอกผม เธอจะแต่งงานเพื่อเงินของผม เพื่อเอาไปเลี้ยงชู้รักของเธอ ผมเห็นเองกับตา ช่วงนี้เธอแอบนัดกับผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง ผมทนไม่ได้ ผมเลยตัดสินใจฆ่าเธอซะ แดนสารภาพผิด สายตาของเขาดูเศร้าสร้อยมากจริงๆครับ คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันได้ไปทำการสืบมาแล้ว ผู้ชายที่คุณเห็นอยู่กับคุณคาร่าบ่อยๆ คือคนนี้ใช่ไหมคะ พอแดนเห็นรูปที่อัยการส่งมาให้ดูก็พยักหน้าตอบ เขาคือน้องชายคนละแม่ของเธอค่ะ ฉันจึงไปสอบถามเขา เขาเล่าว่าคาร่าขอให้เขาเตรียมจัดเซอร์ไพรส์ฉลองแต่งงานให้คุณค่ะ พอแดนได้ฟัง หน้าเขาถึงกับถอดสี จากนั้นก็ร้องไห้ออกมา มันเป็นอะไรที่เศร้ามากจริงๆครับ เป็นโศกนาฏกรรมรักที่เศร้ามากที่สุดที่ผมเคยเจอเลย ปัง เสียงเปิดประตูเข้าห้องของใครบางคน เรียกความสนใจจากพวกเราไป แน่นอนว่าเป็นโจชัวครับ เขาคงรีบวิ่งมามาก เหงื่อไหลออกเต็มไปหมด จนเสื้อที่เขาใส่อยู่เปียกชุ่มไปหมด แล้วเขาก็ยื่นเอกสารบางอย่างมาให้ผมดู ผมพิจารณาอย่างรอบคอบ และเห็นว่าเป็นชื่อของสารต่างๆมากมายอะไรก็ไม่รู้ครับ เขาคงเห็นว่าผมทำหน้างง เลยบอกให้ผมเรียกอัยการออกมาก่อน เมื่อพวกเราอยู่กันพร้อมหน้า โจชัวก็เริ่มอธิบายครับ ผมตรวจสารพิษออกมาแล้วครับ พบว่ามันมีสารพิษอยู่จริงๆ ในกระเพาะอาหารของเธอ ซึ่งอาหารเหล่านั้นยังไม่ย่อย สารพิษนั้นจะออกฤทธิ์ภายใน ยี่สิบ นาที ผมลองให้ทีมของผมขับรถมาจากสปามาที่เกิดเหตุ ก็ดูใช้เวลาไม่น่าจะเกิน สิบแปด นาทีนะ และจากที่ไปตรวจสอบทางร้านสปามา มีพนักงานคนหนึ่ง เธอชื่อเคท เป็นพนักงานประจำที่คอยดูแลคุณคาร่า ผมตรวจสอบชุดที่เธอใส่ในวันนั้น และพบว่ามีเศษสารพิษชนิดเดียวกันกับที่พบในกระเพาะอาหารของคุณคาร่าเลยครับ ทำให้ผมคิดว่าคุณคาร่าน่าจะเสียชีวิตหลังจากจอดรถเสร็จ และจากนั้นก็มีระเบิดตามมาครับ นี่คือความคิดเห็นของแพทย์นิติเวชนะครับ จากที่ฟังโจชัวมา มันเป็นข้อสันนิษฐานที่ลงล็อกและเข้าท่าที่สุดแล้วครับ จากนั้นผมจึงสั่งให้ลูกน้องไปนำตัวเคทมา เธอมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างมากเลยครับ และในที่สุด เธอก็สารภาพมาว่าแอบหลงรักแดน พอรู้ว่าแดนและคาร่าจะแต่งงานกัน จึงยอมไม่ได้และตัดสินใจวางยาคาร่า โดยให้คาร่ากินขนมเค้กที่เธอแอบใส่ยาพิษเอาไว้ จากนั้นเราก็ปิดคดีนี้ไปได้แล้วนะครับ เฮ้อ เป็นคดีที่เหนื่อยกายและเหนื่อยใจจริงๆเลยครับ ผมขอคดีสนุกๆแต่ไม่เหนื่อยใจแบบนี้ไม่ได้หรอ ขอบคุณนะครับ เพราะคุณผมถึงได้ปิดคดีนี้ได้อย่างรวดเร็วขึ้น ผมเอ่ยขอบคุณโจชัวไป คดีนี้ต้องยกความดีความชอบให้เขาเลยครับ แบบนี้ผมยิ่งสนใจเขามากขึ้นไปอีก ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่คุณเองก็เก่งใช่เล่นเลยนะ เพราะว่าคุณถึงรู้ว่าที่ซ่อนของแดนเขาอยู่ที่ไหน ไม่หรอกครับ แต่ว่านะ ตอนนี้ผมหิวแล้วอะ เราไปหาอะไรกินกันก่อนไหมคุณหมอ อ้อ ไปสิครับ วันนั้นผมยังคุยกับคุณไม่จบเลย อ้อ แล้วคดีหน้า อย่าลืมสวมถุงพลาสติกที่รองเท้าก่อนไปที่เกิดเหตุด้วยนะครับคุณเจเดน โธ่อีตาหมอนี่ จะรอเรื่องนี้ยันลูกบวชเลยหรือไง แต่ก็ช่างเถอะ ผมอาจไม่มีลูกก็ได้นะ